พี่น้องเอ๋ย ใกล้สิถึงเดือน 5 เมษาสุภมาส ศักราชเคลื่อนเข้า เนาตั้งนั่งขาน สุภวานเวียนพ้น อีกบ่โดนปีใหม่ ผู้ที่อยู่ทางไกลพากันเตรียมต่าวบ้านสถานห้องแห่งภูมิ ไผผู้เมือยามบ้านป่านนี้สิม่วนหลาย ปีใหม่ไทยว่าซั่น เฮาเคยถือตั้งแต่เก่า ถือกันมาแต่กกแต่เค้า โบราณเฒ่าแต่ประถม ให้พากันก้มกราบไหว้ สรงน้ำพระใหญ่ ไทยเฮาถือฮีตไว้ สรงน้ำขอพรซั้นแหล้วพี่น้องเอ้ย เตรียมสถานที่มื้อนี้ ดิถีปีใหม่ไทย กำลังใจพี่น้องมาเซซ้องซอยกัน ผู้หนึ่งจับอันนั้น ผู้นั้นบายอันนี้ เตรียมแนวดีเข้ามาใส่ เทิงขันห้าและขันแปดขาดบ่ได้ เตรียมไว้เอาพระลง หลังจากนั้นตีกลองโป่งๆ เอิ้นคนให้มาฮ่วม ให้มีสุขอยู่ร่วม ฮ่วมสรงน้ำนำกัน พ่อใหญ่พาว่าอาราธนาไหว้อย่างดี เสร็จพิธีคักแล้ว นำพระแก้วลงมาสรง ถ่ายวิดีโอไว้มื้อนี้ เก็บแนวดีๆ ไว้ถ้าเบิ่ง ลางเทื่อพ่อใหญ่ผู้พาเฮ็ดอยู่บ่ถึงศักราชพุ้น ยังสิได้เฮ็ดเป็น แนวดีๆ บ่อยากเว้น คือฮีตเก่าคองหลัง สุขารูสุขลัง สุขขังเป็นของพี่น้อง ให้มีทองคองทุกๆ คนเด้อครับ อย่าลืมพี่น้องมาสรงน้ำนำกันทุกมื้อตลอดสงกรานต์ อยู่ที่วัดศรีสว่างมงคล บ้านท่ายม ตำบลแสงสว่าง อำเภอหนองแสง อุดรธานี เด้อครับพี่น้อง ฝากเพจผู้ใหญ่บ้านฟินบอไว้นำแน่เด้อ